อ่ะสวัสดีพี่น้องชาวอีแตนเกษตรบุรีรัมย์ครับ วันนี้ป๋าจากนครนายกครับผมเดินทางมากับเจ๊นะครับผม บอกว่าที่บ้านนี่ทำสวนไทรเกาหลีนะครับ ก็มาดูรถอีแตนสักคันหนึ่งไว้ใช้ในสวนเอ่อทำการขับทดลองทดสอบนะครับผม ทดลองทดสอบแล้วนะครับ ก็ นี่ครับ ตัวนี้มาในโทนสีอ่าสีแดง
ข้างบนขึ้นนั่งได้เลยแข็งโป๊ก
สีแดงครับผม มีหลังคาพร้อมกันแดดได้นะครับผม ตัวนี้แจ๋วเลยครับผม ป๋าลองขับแล้วครับป้าแจ๋วไว้บรรทุกผลไม้ครับ ยังไม่เคยมีน่าจะเป็นคันแรกของนครนายกด้วยนะคันนี้ <laughs> ถ้าเอาไป คันแรกของจังหวัดนครนายก อีแตนเกษตรบุรีรัมย์ว่าจะเอาไปประกวดที่สนามไอบายสนามกีฬานะครับว่าจะเอาไปประกวดอยู่ เอาไปโชว์เนวินหน่อย <laughs> เพราะว่าเนวินนี่โมโตจีพีนี่เขามีเขามีอีแตนเขามีโชว์อีแตนนะครับ บุรีรัมย์ก็เอาไปโชว์แล้วก็ให้โลกได้รู้นะครับผมนะเอาก็เดี๋ยวจบกันยังไงเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันครับผมอ่ะก็สรุปแล้วก็เฮียก็เอาคันนี้นะครับ เอาไปอยู่นครนายกนะครับผมวันนี้เจก็มัดจำ
ป๋าเราต้องมีใบเสียดายรถตำรวจจับไหม
มีมีเดี๋ยวเอาใบซื้อขายให้ครับ
โอเค
เอาใบซื้อขายให้อ่ะวันนี้ก็ถ่ายเป็นบันทึกไว้เป็นคลิปนะครับผมมัดจำแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับผม
เดี๋ยวสี่โมงเย็นรถมาถึงครับ
สี่โมงเย็นก็รถมาขึ้นเดินทางไปนครนายกนะครับ ก็ใครอยากจะเจอคันนี้ก็ตามไปด้วยนะครับผมบ้านอยู่บ้านอะไรครับเฮีย
องครักษ์ครับ
องครักษ์
ครักษ์นครนายก
<laughs> ององครักษ์ร้านอะไรครับผม
อดุลระยะพันไม้
สวนอดุลไร่หญ้าพันไม้
สวนอดุลไร่หญ้าพันไม้ก็จะเป็นเอาไปไว้เกี่ยวกับสวนปลูกต้นไม้ประดับเนาะ
ใช่ครับ
ก็ใครอยากจะดูเป็นต้นแบบก็ไปดูได้เอ้าใครสนใจยังไงก็สั่งที่เจ๊เลยครับผมอ่ะนี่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 อ๋อนี่นำบัตรครับนี่นำบัตรนะนี่ครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผม
ยังอีกหลายคันลุงผมบอกได้เลยให้ผมเอาไปก่อน
มีมีจะมีมาเพิ่มเนาะ
มีครับเพราะว่า
อ่าโอเค
ที่ใช้อยู่มันเป็นที่เขาใช้ใช้กันเนี่ยมันไม่คล่องนะ
แถว แถวนั้นแถวนั้นเขาทำสวนเยอะไหมครับเฮีย
เยอะเลยทีเดียวครับเป็นใหญ่ที่สุดในเอเชียครับ
โอ้
ไม่ใช่ในประเทศไทย
ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ใหญ่ที่สุดในเอเชียครับสวนไม้ดอกไม้ประดับคลองสิบห้า
โอ้โห สวนไม้ดอกคลองสิบห้าครับ
ครับ
อดุลไร่หญ้า พันไม้นะครับผมจำหน่าย
มาลุงเดี๋ยวสี่โมงผมมานะ
หญ้าปูสนามทุกชนิดไทรเกาหลีกฤษณา
เดี๋ยวผมไป
ไม้ทำรั้ว ไม้จัดสวนโอ้ เรียกว่าไปที่นี่จบเลยนะเฮีย <laughs> เอาโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะถอดเครื่องออกครับผมแล้วก็ เอาทำสีเสร็จแล้วบอกป่ะไหวฮะ
ลุงเขาไวอยู่แล้ว
<laughs> อ่าโอเคครับผมยังไงคลิปนี้ก็ ฝากกันไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณ เฮียจากสวนอดุลไร่หญ้าไม้พันไม้นะครับผม อากาเจนะครับผมอ่ะบายบายครับขอบคุณมากครับ
มาลุง